สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ HelloQQ Channel ในช่วง HelloQQ Review นะครับ วันนี้จะนำเสนอวิธีการเชื่อมต่อเบื้องต้นสำหรับเจ้า T ห้าร้อย นะครับ จริงๆ T ห้าร้อย ออกมาสักพักแล้วนะครับ ร้านเรารีวิวไปเรียบร้อยแล้ว แต่ประเด็นคือมันมีการอัปเดตจากแอปพลิเคชันทำให้เจ้า T ห้าร้อย เนี่ยสามารถอัพรูปได้ครับ ผมก็เลยถือโอกาสนี้สอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นไปด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับเริ่มต้นมานะครับให้เราเปิดเครื่องก่อนนะครับโดยการกดที่ปุ่มมะยมด้านขวาบนนะครับค้างไว้ สามถึงห้า วินาทีนะครับพอเปิดเครื่องขึ้นมาจะเห็นภาพที่เป็นลักษณะนี้นะครับถ้าใครยังเปิดไม่ติดอย่าเพิ่งตกใจนะครับให้หยิบตัวที่เป็นเบ้าชาร์จนะครับออกมานะครับเสียบกับ power bank หรือปลั๊กที่เป็นหัว หนึ่ง เอ นะครับตัวเล็กๆนะครับถ้าตัวใหญ่มันอาจจะไฟเกินได้นะครับพอวางลงไปก็จะเห็นสัญลักษณ์การชาร์จนะครับมันจะเป็น magnetic นิดนึงนะครับ พอเราเสียบปุ๊บมันจะเป็นขึ้นลักษณะเป็น แบตเตอรี่นะครับอยู่ด้านมุมขวาบนนะครับถ้าใครเปิดเครื่องถ้าใครปิดเครื่องนะก็จะเป็นรูปแบตเตอรี่นะครับเต็มหน้าจอเลยนะครับ หลังจากชาร์จเรียบร้อยแล้วเปิดขึ้นมาแล้วคราวนี้เราก็จะเชื่อมไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ผมแจ้งก่อนนะครับว่าใครที่ซื้อไป หลังเดือนช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็ให้อัปเดตแอปพลิเคชันก่อนนะครับเพราะแอปพลิเคชันเนี่ยตอนนี้มันจะเป็นแอปพลิเคชันตัวเก่าซึ่งไม่สามารถอัพรูปได้นะครับ ซึ่งตัวใหม่ล่าสุดที่เขาเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะสามารถอัพรูปได้แล้วตัวเก่านะครับมันจะเป็นเวอร์ชัน สามจุดสามจุดสี่แปด นะครับเดี๋ยวผมจะอัพเป็นตัวใหม่นะครับเนื่องจากของผมเป็นโทรศัพท์ Android นะครับผมก็จะใช้ Google Play นะครับผมก็กดเปิดขึ้นมานะครับแล้วผมก็ search ชื่อแอปนะครับมันจะชื่อ HiWatch นะครับสะกด H I W A T C H นะครับแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นกด Search นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าใครดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก่อนหน้าเดือนพฤศจิกายนนะครับมันจะขึ้นว่าอัปเดตนะครับให้เรากดอัปเดตเลยนะครับ แล้วก็รอจนเสร็จนะครับนะครับหลังจากอัปเดตแล้ว เปิดขึ้นมานะครับเรามาดูเวอร์ชันกันครับ นะครับจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับครับหลังจากเปิดเครื่องขึ้นมานะครับเราจะเห็นว่าเวลาไม่ตรงครับแล้วถ้าใครเข้าไปดูนะครับภาษาในตัวเครื่องจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเป็นภาษาเริ่มต้นนะครับไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวเราพอเรา sync แอปพลิเคชันเรียบร้อยเนี่ยภาษามันจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยตามที่เครื่องมือถือเราเป็นอยู่นะครับเริ่มต้นมานะครับไปที่นาฬิกานะครับปัดขึ้นหนึ่งทีครับเราจะเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นบลูทูธนะครับให้กดไปหนึ่งทีครับ รอสักครู่ครับจะเป็นสีส้มๆอย่างนี้นะครับคือเราเปิดบลูทูธเพื่อรอการเชื่อมต่อนะครับ กลับไปที่ตัวโทรศัพท์ของเรานะครับที่ลงแอปพลิเคชันชื่อ HiWatch ไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับให้เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา ตอนนี้นะครับผมลงใหม่นะครับเขาก็จะขอให้ เปิดการอนุญาตให้ใช้ทรัพยากรในเครื่องนะครับผมก็เปิดใครที่ไม่ขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับก็คือเราได้อนุญาตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดเปิดไปเรื่อยครับสุดท้ายเขาจะถามอขออนุญาตเกี่ยวกับการแจ้งเตือนไปยังตัวนาฬิกาของเรานะครับ ก็เลือกไปที่แอปพลิเคชัน HiWatch แล้วก็กดอนุญาตนะครับ กด back กลับไปครับจะได้หน้าจอประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นไปที่การ setting นะครับหรือการตั้งค่านะครับเป็นรูปเฟืองด้านล่างนี้นะครับ ด้านบนจะเห็นปุ่มบวกนะครับให้กดไปที่ปุ่มบวกนะครับแล้วเลือก ค้นหาอุปกรณ์อีกครั้งครับ รอสักครู่นะครับ น่าจะขึ้น T ห้าร้อย มาอ่าขึ้นมาแล้วครับก็กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นรอครับ แล้วก็จะมีการขอจับคู่นะครับให้เรากดไปที่การขอจับคู่ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้กดจับคู่ตัวนี้เขาจะใช้ในการเรื่องการโทรแล้วก็เรื่องพวกเสียงที่ออกไปยังตัวเรือนนาฬิกานะครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวเรารอจนคำว่าค้นหาอุปกรณ์เป็นสีแดงนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วครับคราวนี้อ่าเราลองกดค้นหาอุปกรณ์ดูแล้วกันนะครับ จะเห็นว่าตัวเรือนดังนะครับก็แสดงว่าเราเชื่อมต่อบลูทูธกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับหลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูเมนูต่อไปนะครับว่าแต่ละเมนูทำงานยังไงนะครับแจ้งให้ทราบเนี่ยก็คือเมนูที่เอาไว้สำหรับการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เลื่อนลงมานะครับก็จะมีเกี่ยวกับการแจ้งเตือนต่างๆนะครับเราจะเปิดแอปพลิเคชันไหนให้มีการแจ้งเตือนนะครับเราสามารถมาเลือกได้ที่เมนูแจ้งให้ทราบนะครับจริงๆแปลก็คือ notification นะครับนี่เขาแปลตรงๆมา ตัวที่สองนะครับดูอุปกรณ์ smart เนี่ยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเรื่องเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับก็ ก็เป็นลักษณะของ Memory เป็น G sensor ใช้อะไรนะครับเราสามารถดูได้นะครับ ส่วนนี้ครับส่วนที่สำคัญนะครับจะเปลี่ยน wallpaper นะครับส่วน Watch Face นะครับให้ไปดูคลิปก่อนหน้านะครับที่ preview T ห้าร้อย นะครับส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมตั้งให้ดูเลยว่าตัวใหม่นะครับมีอะไรอัปเดตบ้างเรามาดูนี่นะครับส่วนการตั้งค่าหน้าจอนะครับตั้งค่าการโทรเนี่ยนะครับ เข้ามานะครับตัวนี้ต้องต่อเน็ตนะครับใครถ้าใครไม่มีเน็ตนะครับมันจะไม่สามารถดาวน์โหลดภาพมาได้นะครับ นี่นะครับเป็นหน้าจอ Watch Face ที่เราสามารถนำไปใส่ในตัวเรือน T ห้าร้อย ตัวใหม่ได้นะครับ จากเดิมๆที่เรามีของเดิมนะครับมีหน้าจอตามปกตินะครับที่เราปัดๆเนี่ยนะครับเราสามารถเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูสักอันหนึ่งนะครับเข้าไปที่ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับกลมๆนี่ครับสวยดีนะครับ เขาก็จะทำทำการอัพอัปเดตนะครับอัปโหลดภาพนะครับไปยังตัวเรือนนาฬิกาของเราก็รอสักครู่นะครับใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ก็อัพไปนะครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูที่ตัวเรือนกันนะครับ ก็จะได้ Watch Face ที่เป็นตามรูปนี่เลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เรา ติดกันไว้ก็คือการตั้งค่ารูปหน้าจอที่เป็นรูปตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นธีมนะครับ ให้เราเลือกไปที่อันใดอันหนึ่งก่อนก็ได้นะ ผมเลือกรูปโลกนี่แล้วกันนะครับ หลังจากเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็น เราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเวลาได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ต้องซิงค์หน้าปัดก่อนจะเปลี่ยน แต่ที่จุดที่ผมจะให้ดูก็คือเราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้นะครับ โดยการเลือกรูปมานะครับ ผมเลือกรูปลิซ่านะครับ รูปนี้นะครับ แล้วผมก็เลือกกดปุ่มถูกด้านบนนี้ไป กดเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะให้เรา crop นะครับ อันนี้ผม crop ไปเรียบร้อยแล้วก็ใช้ได้เลย หลังจากนั้นก็เลือกนะครับตำแหน่ง ตรงนี้บังหน้าไม่เอาอ่ะมาด้านนี้ด้านล่างดีกว่านะครับ ด้านล่างอ่านี่สวยเลยนะครับ ผมกดซิงค์หน้าปัดครับ ครับ เราก็รอนะครับสักครู่นะครับ ผมแนะนำนะครับ อย่าใช้รูปใหญ่นะครับ ให้ใช้รูปเล็กๆนะครับ หาโปรแกรมทำรูปให้มันขนาด ไม่ใหญ่มาก เราจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ แล้วบางทีถ้าเกิดรูปใหญ่มากเนี่ยอาจจะค้างได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองมาดูที่ตัวหน้าปัดของเรานะครับ ว่าเป็นรูปอย่างที่เราอัพขึ้นไปหรือเปล่าอ่าเป็นนะครับ เป็นรูปลิซ่าแล้วก็สวยงามครับ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าเวลาตรงแล้วเรามาดูภาษากันดีกว่านะครับ ว่าภาษาเปลี่ยนเป็นภาษา ที่เครื่องผมตั้งหรือเปล่าคือภาษาไทยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ภาษาก็กลายเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยครับสำหรับการตั้งค่าเจ้า T ห้าร้อย ครับหลังจากเชื่อมต่อแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูที่ตัวเรือนอีกสักนิดนึงนะครับ ผมอัปเดตให้ดูนะครับ โดยปกตินะครับ เมนูเวลาก็กดเข้าไปมันจะเป็นเมนู bubble แบบนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถเปลี่ยนเมนูแบบอื่นได้อีก สามถึงสี่ แบบนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ให้กดที่สไตล์นะครับ ไปกดที่สไตล์สอง พอกดเข้าไปเมนูมันจะเป็นแบบ มีคำอธิบายด้านล่างนะครับ ผมกดให้ดูอีก สักเมนูหนึ่งแล้วกันอ่ะสไตล์ที่สามเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นแบบ scroll นะครับ แล้วก็เป็นคำอธิบายนะครับ ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วเมนูเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นในเวอร์ชันนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือเมนูการฝึกการหายใจครับ ตัวนี้นะครับ เวลาใครมีความเครียดสามารถใช้ได้นะครับ ครับและนี่ก็คือข้อมูลอัปเดตของเจ้าตัว T ห้าร้อย ในช่วง HelloQQ Review ของเรานะครับ ยังไงฝากกด Subscribe ช่อง HelloQQ Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ ถ้าผมมีข้อมูลใหม่ๆ ข้อมูลอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับพวกเรื่องนาฬิกาวิธีการใช้งานต่างๆ ผมจะนำมาลงไว้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ